จารย์วีคะคนเราจำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องไหมคะ
Ask V.
ผมว่าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ง่าย คงไม่พูดว่าเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่ามีรุ่นพี่หรือพี่ๆหรือหลายๆคนที่ผมเคารพที่เก่งทุกเรื่องที่สำคัญในมุมผมนะ และในคุณภาพที่หาคนเทียบไม่ได้อยู่ เท่าที่ผมคิดในหัวก็ไม่กี่คนน่ะ มันมีคนแบบนั้นจริง อธิบายให้ไม่เกินจริงก็คือเขาเก่งเรื่องการเงินการตลาด เป็นเจ้าของกิจการจริงๆ ที่ใหญ่มาก แล้วก็บริหารความสัมพันธ์กับเพื่อนและหุ้นส่วนที่ดี เขียนโปรแกรมได้ เอาแค่นี้ก่อนที่ผมเห็นกับตานะไม่รวมสิ่งที่คนรอบตัวเขาเคยพูดถึงในแต่ละชิ้นงานที่เขาเคยทำผมเคยเห็นแบบนี้ประมาณสองคนที่ครบเครื่อง แต่แต่ละคนจะเด่นไม่เหมือนกัน
Wow.
แต่ที่พูดประเด็นนี้คือแค่จะไม่ดับฝันนะว่าอย่าพยายามเลย ดีที่คุณอยากจะเก่งหลายๆเรื่อง แต่ต้องกลับมาก่อนว่าเรื่องนั้นมันจำเป็นเปล่า เพราะว่าอย่างอาชีพผมคือที่ปรึกษาเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่เราอะไม่รู้กับไม่อยากรู้ แต่ต้องรู้เพราะว่ามันต้องทำกับในงาน มันเลยต้องมีช่วง learning curve ในการพัฒนาสิ่งนั้น เช่นอ่ะผมเนี่ยมาสายคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนาะแต่ลูกค้าอสังหาริมทรัพย์เข้ามา วันแรกๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหนควรทำอะไร หรือว่าที่ไหนควรราคาเท่าไหร่ หรือโครงการนี้ควรตั้งราคายังไง เจาะลูกค้ากลุ่มไหน คอมพิวเตอร์มันไม่เคยไม่เคยบอกเราอ่ะ มันบอกแค่เรื่องของอัลกอริทึมหรือใดๆใช่ไหมมันก็ทำให้เราต้องมี learning curve ในส่วนนั้น เพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ บางเรื่องมันติดตัวมันถนัดมันพัฒนาขึ้น แต่ว่าเพราะว่าทำบ่อยขึ้น อย่างความงาม อสังหาริมทรัพย์ อาหาร เครื่องดื่ม หรือแฟชั่น หรือ gadget ที่เราได้เจอบ่อยๆอ่ะมันทำให้เราบังคับชั่วโมงทำเยอะไง แต่ก็ยังบอกอยู่ดีว่าไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราใช้คือเรื่องของ Analytics เป็นหลัก อย่างที่ผมมองคือผมโฟกัสในการพัฒนาเรื่องของการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราได้มาให้ดีก่อน นี่คือเรื่องที่ยกตัวอย่างว่าต้องเก่งทุกเรื่องไหม รู้ทุกเรื่องได้ รู้ดีทุกเรื่องได้ แต่การที่เราจะต้องพัฒนาเรื่องนึงอ่ะด้วยถ้าเกิดในในเรื่องอาชีพที่ปรึกษาผมโฟกัสเรื่องนี้ คิดวิเคราะห์วางแผน แต่ในมุมของหมวกของที่ผมเป็นนักลงทุน หรือเป็นเจ้าของกิจการ ผมเน้นในเรื่องการบริหารความสัมพันธ์เพราะว่าเราไม่ได้ต้องไปลงทำเอง เราลงทุน เราบริหารความสัมพันธ์กับหุ้นส่วนเราก็พอ ทีมงานลูกน้องเราไม่ยุ่ง ถูกไหมสมมติคุณใส่เงินเข้าไป คุณถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใน part นั้นผมรู้แค่บริหารความสัมพันธ์ก็พอ แต่ผมไม่ได้เก่งไง เพราะการบริหารความสัมพันธ์กับลูกน้องที่ทำให้ธุรกิจเหล่านั้นที่ผมลงทุน work มันเป็นหน้าที่หุ้นส่วนหรือผู้บริหาร เราต้องรู้ว่าใช้อะไร แต่แน่นอนครับพอคุณเริ่มรู้คุณพัฒนาต่อได้ แต่ถ้าไม่รู้เลยมันก็ยากผมผมอยากอธิบายคือมันเป็นเรื่องของ T skill เขาเรียกว่า T skill เนาะ T skill คือตัว T คือรู้กว้าง ตัวที่ตัวแก่นตัว T ตรงนี้คือรู้ลึก คุณจะไม่สามารถเลือกรู้ลึกได้ ถ้าคุณไม่รู้กว้างพอ มันจะกลายเป็น I skill คือรู้เรื่องเดียว แล้วมันจะมีตรงจุกตรง I คือ สมมติคุณบอกว่าคุณอยากจะยิง ad รู้แต่เรื่องยิง ad คุณไม่คิดเลยว่าตรุษจีนแม่งก็จะมีคนมาแย่งคุณยิง ad อีก สินค้าไม่เกี่ยว หรืออะไรแบบเนี้ยคือคือคือมันอาจจะเป็น T สั้นหรือ T ยาว มันทำให้ตัว I มันลึกขึ้นหรือตัว I มันหนาขึ้น แต่ให้เขาให้เห็นภาพตัว T ไว้ก่อน ผมเองตัว T อาจจะยาวมาก แต่ตัว I มันอาจจะไม่ได้หนามากเท่า เลยไม่สมดุล นี่คือตัวอย่างผมนะ ผมต้องไปแตะทุกเรื่องอย่างล่าสุดลูกค้าบอกว่าจะส่งอาหารทำธุรกิจไปที่อเมริกาเหนือ แล้วสินค้าแปลกมาก กลุ่มลูกค้าแปลกมากทำให้เราต้องไปทำการบ้านเยอะมากในเรื่องของตลาดอเมริกาเหนือทั้งๆที่เดิมทีเขาขายที่จีน มันก็จะมีความไม่สอดคล้อง มีเรื่องกฎหมายที่เราต้องศึกษาอ่านเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะบอกว่าตัว T มันจะกว้างไหมตัว I ตัว I ก้านจะจะลึกหรือเปล่าตรงของแก่นตัว T แต่ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือพยายามเสพไม่ต้องศึกษาถึงขั้นแบบเป็นกูรูก็ได้ แต่คุณต้องรู้ว่าเทรนด์มันมีอะไรอีกบ้าง ไม่ว่าเทรนด์นั้นจะมาจริง อยู่จริง อยู่นานจริงหรือเปล่า คุณต้องเคยได้ยิน คุณต้องพอเข้าใจมันบ้างว่าคืออะไรมาจากไหน apply ยังไงจำเป็นต้องใช้ไหม trick ก็คือใครต้องใช้ก่อน ใครต้องใช้หลัง เรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมาก เช่น ยุคนี้ใครๆก็พูดถึงเรื่อง MarTech กับเรื่อง sustainability เอาเรื่อง MarTech ก่อน สมมติลูกค้าคุณมีวันละสิบเจ้า คุณต้องใช้ tech ขนาดไหน เทียบกับคุณเป็นแบรนด์ที่มีลูกค้าวันละแสนราย ที่ต้องมา payment จ่ายคุณ tech มันอาจจะเข้ามาไม่เท่ากัน ถูกไหมบางคนคิดว่า MarTech ไม่จะใช้ MarTech MarTech ใน part ใดล่ะ ใน part marketing ใน part analytics ใน part optimization ใน part fulfillment หรือใน part ใดเกี่ยวกับ cloud หรือเปล่า ใช่ไหมครับ หรือ พี ดี พี เอ ยังไง คุณเข้าใจหรือคุณคุณเก็บข้อมูลยังไง Clean Data มาหรือเปล่า หรือ Data มั่วคุณซื้อมาไหม ข้อมูลนั้นปลอมหรือเปล่า ปัจจุบันแค่ไหน อะไรแบบเนี้ยมันมันมันต้องต้องพอรู้พอเข้าใจอ่ะ ไม่งั้นมันก็เป็นแค่คำพูดโกโก้ หรือ sustainability ของของคุณเคมีล้วนผลิตจากโรงงานที่ไม่ได้คุณภาพมา อย. ก็มาแบบแปลกๆคำว่า sustainability มันไม่ได้แปลว่าเอากำไรไป donate นะเว้ย มันคือคุณดึงทรัพยากรหนึ่ง แต่คุณต้องสร้างทรัพยากรเพิ่ม หรือทดแทนมากกว่านั้น เช่น คุณบอกว่าคุณตัดต้นไม้มาต้นหนึ่งมาทำขาโต๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบนิเวศนั้นในระยะยาว คุณมีต้นไม้ทดแทนไหม หรือคุณไปทำอะไรทดแทนให้มันให้มัน sustain ขึ้นไหม มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรยังไง แล้วมันจำเป็นไหมกับคุณตอนนี้ หรือคุณแค่ต้องการเป็นแค่ พี อาร์ News หนึ่งอะไรเงี้ย มันก็หลายอย่าง ต่อมาข้อหนึ่งของผมคือ ผมจะหาเสมอว่าอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง และเราเอาเรื่องนั้นอะประกอบมาในส่วนของตัวแกนตั้งของตัว T เทคโนโลยีเปลี่ยน แต่ว่ามันก็มีมันเริ่มมาจากศูนย์กับหนึ่งอะถูกไหมเทคโนโลยีมันมีตั้งแต่ระดับเขาเรียกว่าอะไรครับ ระดับ compute การคำนวณ ยันแอปพลิเคชันในการเอาไปใช้งาน ยันในการที่เอาไป connect เอ พี ไอ ต่างๆ apply ไปใช้หรือแค่ monitor เฉยๆ หรือในมุมของแค่ user เท่านั้น หรือในมุมของ user ที่ออกแบบ ยู เอ็กซ์ มาให้ง่าย คุณต้องพอเข้าใจว่าเฮ้ยอะไรที่เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยน หลักๆ คือมันมีอะไรที่ต้องถูกคิด มีคนสอนให้มันคิดใช่ไหม แล้วมันต้องมีแพลตฟอร์มให้มันคิด แล้วก็มีคนใส่ข้อมูลไปเพื่อขอข้อมูลกลับมา แล้วเขาใช้ device อะไรล่ะ connect กับอะไร เพื่อขอคำสั่งเร็วแค่ไหน อะไรแบบนี้มันถูกถูกเข้ามาหมด ถามว่าทำไมทุกวันนี้มันดูดู e-commerce social commerce หรืออะไรง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งหนีไม่พ้นอินเทอร์เน็ต อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ security บริษัทใหญ่ๆในประเทศไทย implement ระบบ security ทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านเยอะขึ้น ถูกไหมเมื่อก่อนไม่มีใครเคยคิดว่าจะไปกด เอ ที เอ็ม โดยไม่ต้องใช้บัตรได้ อันนี้คือเป็นเรื่อง basic ถูกป่ะ หรือว่าเมื่อก่อนไม่มีใครเคยคิดที่โอนเงินล้านหนึ่งต้องสแกนหน้า ไม่ต้องสแกนหน้า จะโดนโกงไหม ถูกไหมหรือเรื่อง basic ส่งเมลไปกด cancel ได้ด้วย หรืออะไรแบบเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ว่าอะไรที่มันจะเปลี่ยนอะไรที่มันจะไม่เปลี่ยนสำคัญมันคือการขอข้อมูลการรับข้อมูลด้วยอะไร ขออะไรกับใคร แล้วมันเร็วแค่ไหนได้ทันทีหรือเปล่า และมันทำให้เราง่ายต่อการไปใช้ต่อหรือเปล่า ต่อมาคือแล้วคุณ keep update อย่างไร ผมว่าการอัปเดตมันเป็นเรื่องที่ถ้าคุณอยู่ตลอดกับในสังคมสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้ คุณ follow ใน ไอ จี ใน X ใน YouTube ในใด ๆ ข้อหนึ่งอ่ะผมใช้เวลาเยอะใน YouTube เพราะว่าบางเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยถ้าอธิบายเป็น short text หรือหรือข้อมูลสั้นๆอ่ะผมเองไม่เก่งพอที่จะเข้าใจ ผมแค่เห็นว่ามันพูดถึงอะไร แต่มันอาจจะพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า แล้วถ้าคุณไม่เห็นภาพว่าต่อไปอ่ะไม่ต้องจอด station นะเว้ย มันสามารถมีถนนที่สามารถสะท้อนแสงอาทิตย์ขึ้นไปที่รถ แล้วมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นโซล่าด้วย บางส่วนที่เก็บพลังงานภายในจากแท่นชาร์จด้วย และแท่นชาร์จอยู่ตรงไหนกันบ้าง อเมริกาเป็นยังไง เทรนด์ในเมืองไทยเป็นยังไง ต้องอยู่หน้าเซเว่น แล้วคุณนั่งในเซเว่นเกิน ยี่สิบ นาทีเหรอ ยี่สิบ นาทีชาร์จได้กี่เท่าไหร่ กี่หน่วย วิ่งได้ไกลแค่ไหน ระยะห่างแต่ละป้ายเนี่ย ถ้าเกิดเราจะขับไปเชียงใหม่ ขับไปใต้ ขับไปหัวหินอย่างเงี้ย เป็นยังไง ไอ้เรื่องพวกเนี้ยในมุมผมคือ YouTube จะตอบได้เยอะกว่า ในเรื่องของมันเห็นภาพและเล่าได้ยาวกว่า ผมเลยถ้าในแง่อัปเดตเนี่ยผมจะไม่เสพคอนเทนต์สั้น คอนเทนต์สั้นผมคือเสพข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การ dig down ของข่าวที่ลงไปมากขึ้น เช่น บางข่าวผมก็จะมาเสพผ่าน YouTube มากขึ้น พอดแคสต์ก็เอาไว้ตอบคำถามในเรื่องที่ผมอยากจะลงลึกด้วยการรับฟัง discussion ของคนพูด เพราะมันไม่มันไม่ต้องเห็นภาพ ผมจะไม่ฟังพอดแคสต์ของคนพูดที่จริง ๆ เรื่องนั้นเนี่ยต้องเห็นภาพด้วย สมมุติเขาพูดถึงเรื่องงานดีไซน์เทรนด์ของงานดีไซน์เทรนด์ของสี แล้วเขาพูดลอยๆอ่ะเราไม่มีภาพประกอบอยู่แล้วในพอดแคสต์คุณไม่เห็นอ่ะมันก็จะพูดยากเนาะหรือสมมติล่าสุดผมวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ Luxury Brand มีผลต่อเผ่าพันธุ์คลาสคนยังไงก่อนแล้วก็หลังโควิดอะไรแบบเนี้ยหรือพวกคนรวยจริง ๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกใบนี้มีมุมมองต่อ Luxury Brand ใน list เหล่านี้ Top สี่สิบ ยังไงในแต่ละประเทศ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จีน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฝรั่งเศส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไทย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อังกฤษ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อเมริกัน มันคิดยังไง เพราะอะไรใช้เงินไปกับอะไรบ้าง ผมเห็นคนไทยที่มีเรือยอชต์นะจอดที่บ้านตัวเอง ผมเห็นคนไทยบางคนมี private jet อะไรแบบนี้ต่างชาติมันคิดยังไงล่ะ เราก็ต้องมาศึกษาเรื่องพวกนี้มันการอัปเดต สุดท้ายคือคุณต้องแข่งขัน เพื่อการเช็คว่าสิ่งที่คุณรู้อ่ะสิ่งที่คุณเก่งอ่ะมันจำเป็นเปล่า และคุณเก่งจริงไหมคุณต้องแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นแข่งขันในในโลกจำลองในการเรียนในการทำจริง ในการคุยบทสนทนาดีเบตหรือว่าฟังข่าวอัปเดต หรือแม้แต่เดาประเด็นล่วงหน้า หรือเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าของข่าว เช่นเรื่องการเมือง เช่นเรื่องธุรกิจ เช่นเรื่องหุ้นอะไรเงี้ย มันเป็นการ test ว่าคุณอะ sense ถึงหรือยัง